ากอยู่ยี่สิบใบ เขียนเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบไว้ในกล่อง แล้วสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งใบ จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ฉลากเบอร์ที่หารด้วยสองหรือเจ็ดลงตัวเป็นเท่าใด หารด้วยสองหรือเจ็ดลงตัว หารด้วยสองลงตัวก็มีอะไรบ้างอะ สอง ก็มีอยู่สิบตัว อ่า มีอยู่กี่ตัวล่ะ หารด้วยสองลงตัวก็ ก็สอง สี่ หก นะ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสิบแปด แล้วก็ยี่สิบ ก็จะมีอยู่ยี่สิบตัว ครึ่งหนึ่ง แล้วก็หารด้วยเจ็ดลงตัว หารด้วยเจ็ดลงตัวก็จะมีเจ็ด แล้วก็สิบสี่ นะ เพราะนั้นก็คือ ก็เนี่ย สองเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด แล้วก็ยี่สิบ หารด้วยสองตัวก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ก็มีอยู่สิบตัว ก็สิบสี่ซ้ำ อันนี้อีกหนึ่งตัวก็รวมเป็นสิบสี่ สองอันเนี่ย หารด้วย หารด้วยเจ็ดลงตัวคือสิบสี่ ซ้ำกับตรงนี้ ก็อันนี้ก็ไม่เอา เอามา เพราะว่ามาไว้นี่แล้ว ก็บวกกับเจ็ดไปตัวหนึ่งก็มีหนึ่งตัว สิบบวกกับหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด ก็เป็นสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ก็ตอบสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ